คนที่หลุดที่สุดในโลก มาดูกันนะครับทุกคน ผมก็จะเอากากรังสีของนิวเคลียร์ออกไปจากที่นี่ ซึ่งมันอันตรายมาก ซึ่งทำให้คนกลายเป็นซอมบี้ได้เลย แต่ไม่เป็นไรหรอก ฉันจะเอาออกไปเดี๋ยวนี้แหละ Let's go ได้เวลาทำงาน ตัดต่อไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ครับน้อง เฮ้ย อย่าเข้ามา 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 นายทำเหี้ยอะไรน่ะ อย่าเข้ามา
อะไรนะ กูหูหนวก มึงเว้าดังๆ ได้บ่ บักสัตว์
มึงหยุดเลย มึงหยุดเลย จักหน่อยมึงจะกลายเป็นซอมบี้ขี้ขาดากเด้อ บอกไว้ฟัง อื้อหือ ตัดต่อเนียนอีกแล้วกู
กูจะสวบดากมึง ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงเจอกู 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 เดี๋ยวมึงเจอลูกตะกั่วกู ไอ้ซอมบี้
เร็ว เร็ว
ลากหัวคมๆ หัวแตกสวยพี่สวย กูไม่ได้มาพูด ไอ้เชี่ย ปืนตก จับทันนะ มึงจะซกกูเหรอ ไอ้ควาย เดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวมึงเจอกูถีบยอดหน้าหัวแตก อือหือเจอกูซ้ำไปดิหนึ่งดอก ภาคต่อขอ 12 ไลค์